สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนทำเมนูซาลาเปาไส้หมูสับแบบง่ายๆนะครับจะทำกินเองหรือว่าทำขายก็เหมาะมากๆเลยวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาผสมยีสต์กันไว้ก่อนนะครับโดยให้เราเตรียมน้ำอุ่นนะครับ250 ml เติมน้ำตาลทรายขาวลงไป50 กรัมครับ ยีสต์1ช้อนโต๊ะ ยีสต์หวานผมใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ จากนั้นเราก็คนให้ทุกอย่างละลายดีก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเช็คยีสต์นะครับว่ายีสต์เรายังมีชีวิตหรือว่าใช้ได้อยู่ไหมถ้าใช้ได้ก็จะเป็นฟองฟูขึ้นมานะครับ พักไว้ก่อน10 นาทีครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาหมักไส้ของซาลาเปาไว้ก่อนนะครับโดยให้เราใช้หมูบด550 กรัมครับ น้ำมันหอย5ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทรายขาว3ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา2ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด4ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นแป้งมันได้นะครับ พริกไทยป่นอย่างดี2ช้อนชา ต้นหอมซอย5ช้อนโต๊ะ หอมใหญ่หั่นเต๋าแบบนี้นะครับ5ช้อนโต๊ะเช่นกันครับใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะครับ นวดจนเนื้อหมูของเราฟูก่อนเลยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก5นาทีครับ ถ้าเรานวดไม่ดีเนี่ยเวลาที่เราทำซาลาเปานึ่งเสร็จออกมานะครับตัวหมูก็จะไม่จับกันเป็นก้อนก็จะแตกออกจากกันไม่สวยนะครับ พอคลุกเคล้าจนเข้ากันเสร็จแล้วนะครับให้เราปิดแลบแล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็แช่มาจนครบเวลา10นาทีแล้วนะครับถ้าเป็นฟองขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ เราก็มาผสมแป้งกันเลยครับ โดยให้เราเติมแป้งสาลี400 กรัมอันนี้จะเป็นตาบัวแดงนะครับที่ผมใช้แป้งสาลี ผงฟู1ช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชาครับ คนของแห้งก่อนนะครับ จากนั้นเติมยีสต์ที่เราผสมไว้เมื่อกี้ครับใส่ลงไปเลยครับ ทยอยใส่นะครับ เราจะนวดในส่วนที่เป็นแป้งฝุ่นให้หมดเลยนะครับ ตอนแรกๆก็จะติดมืออย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดก็ให้เราใช้เป็นมือเปล่าเลยนะครับ พอแป้งในส่วนที่เป็นฝุ่น ของเรารวมตัวกันดีหมดแล้วนะครับ ให้เราเติมน้ำมันรำข้าวครับ 50 ml ถ้าใครไม่มีก็ให้ใช้เป็นน้ำมันพืชธรรมดาก็ได้นะครับ จากนั้นก็นวดให้แป้งและน้ำมันเข้ากันดีนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับในการนวด ประมาณ 5 นาทีครับ ตัวน้ำมันก็ซึมเข้าไปในแป้งของเราหมดแล้วนะครับ พอผสมเสร็จแล้วเราก็จะมานวดแป้งบนที่พื้นแข็งอีกทีหนึ่งนะครับ โดยให้เราโรยแป้งนวลลงไปก่อน แป้งนวลก็คือแป้งที่เราใช้ทำขนมนะครับ แป้งสาลี แล้วก็โรยไปตรงภาชนะหรือพื้นที่แข็งๆที่เราใช้ก่อนนะครับ จากนั้นก็นำแป้งของเราครับ ลงไปนวดครับ นวดตรงพื้นที่แข็งๆก็จะนวดง่ายแล้วก็ ละเอียดดีนะครับ เนียนดี ใช้เวลานวดไม่นานครับ จากนั้นเราก็นำใส่ภาชนะเดิมที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ครับ ใช้ผ้าขาวบางปิดไว้นะครับแล้วก็พักแป้งเป็นเวลา1ชั่วโมงครับ ตอนนี้เราก็พักแป้งมาเป็นเวลา1ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดดูก่อนครับ แป้งของเราก็ฟูสวยแบบนี้เลยนะครับถ้ายีสต์มีประสิทธิภาพแป้งก็จะฟูได้อย่างนี้เลยนะครับเราก็จะนำออกมาไล่อากาศไล่ลมก่อนครับ ก็ให้เราโรยแป้งที่พื้นที่เราใช้นวดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นำ ตัวแป้งที่เราพักไว้ออกมาเลยครับ แล้วก็จะมานำมาไล่ลมก่อน เดี๋ยวเราจะตัดเป็นชิ้นแล้วก็ชั่งนะครับชิ้นละประมาณ45กรัม ผมก็จะตัดเป็นชิ้นเลยครับ ใครมีตาชั่งก็เตรียมตาชั่งมาไว้เลยนะครับ ทำขนมทำกับข้าวถ้าเรามีตาชั่งดิจิตอลก็จะ เพิ่มความสะดวกให้เรามากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะชั่งได้ง่ายแล้วราคาก็ไม่แพงนะครับ100กว่าบาท200ก็มีครับ แล้วก็จะชั่งลูกหนึ่งประมาณ45กรัมนะครับ40ถึง45ได้ครับ จากนั้นเราก็จะทำให้เป็น ลูกกลมๆก่อนนะครับ เวลาที่เรานำไปห่อก็จะได้ห่อได้ง่ายนะครับ คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ โรยแป้งไว้หน่อยครับ แล้วก็พักวางไว้ก่อนครับ ชิ้นต่อไป เยอะเกินเราก็เด็ดออกนะครับ ให้ได้ประมาณ45กรัมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใช้ผ้าขาวบางคลุมแป้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งตัวไส้กันครับ ในส่วนของไส้นี้เราจะแบ่งเป็นลูกๆนะครับลูกหนึ่งก็ประมาณ40กรัมครับแล้วก็ตักชั่งแบ่งไว้ครับ จากนั้นเราก็ทำเป็นก้อนวงกลมแล้วก็ทำให้หมดเลยนะครับแบ่งไว้ให้ครบ พอปั้นไส้ได้จนครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาห่อซาลาเปากันเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาห่อกันเลยนะครับโดยให้เราใช้แป้งนวลโรยที่พื้นแบบนี้เหมือนเดิมครับ โรยเล็กน้อย ให้เราเตรียมกระดาษรองซาลาเปาแบบนี้นะครับผมจะใช้เป็นขนาด 3x3 นิ้วครับ เตรียมไว้ก่อน จากนั้นก็ให้นำ แป้งที่เราทำเมื่อกี้นะครับ กดให้แบนครับ จากนั้นใช้ไม้รีดครับ ทำให้เป็น แบนๆไว้นะครับสำหรับคนที่ทำใหม่ ถ้าทำแบนแล้วก็ใหญ่ๆหน่อยก็จะทำให้เรา ห่อได้ง่ายนะครับจีบได้ง่าย เสร็จแล้วได้แบนๆแบบนี้แล้วนะครับ นำไส้ของเราวางไปเลยครับ วางแล้วก็จับจีบขึ้นมาครับดึงขึ้นมาอย่างนี้ ดึงขึ้นมาแล้วก็จีบเข้ามาครับ จีบ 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 แรกๆก็อาจจะยังไม่สวยนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็แต่งทรงหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนำกระดาษ มาลองครับ นำซาลาเปาที่เราได้แล้วไปวางบนซึ้งพักไว้ก่อนครับ พอเราใส่ไส้แล้วก็ปั้นเสร็จหมดทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะซ้อนกันไว้จากนั้นให้เราปิดฝาแล้วก็พักไว้ 20 นาทีก่อนนำไปนึ่งครับ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับตั้งน้ำให้เดือดพล่านแบบนี้เลยเราจะใช้ไฟแรงในการนึ่งซาลาเปาของเราเป็นเวลา 10 นาทีนะครับ โดยให้เรานึ่งทั้ง2ชั้นเลยครับ นึ่งซาลาเปานึ่งทีละ2ชั้นได้นะครับ เราก็วางลงไปเลยครับ ปิดฝาจับเวลา 10 นาทีครับ ตอนนี้ซาลาเปาของเราก็นึ่งมาครบเวลา 10 นาทีแล้วนะครับก็ให้เราเปิดช้าๆอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราปิดไฟได้เลยครับ ส่วนใครที่ทำขายนะครับเราสามารถจะเบาไฟเป็นไฟอ่อนสุดนะครับแล้วก็เปิดขายทีละลูกอย่างนี้ได้ซาลาเปาต้องทานร้อนๆนะครับแต่สำหรับใครที่จะทำทานเองเราก็สามารถวางพักให้เย็นแล้วก็ใส่กล่องเก็บไว้ในตู้เย็นธรรมดาแช่ไว้ได้ 7 วันนะครับใส่ช่องฟิตไว้ได้เป็นเดือนเลย ซาลาเปาของเราถ้าทานไม่หมดสามารถแช่เย็นไว้ได้เป็นเวลา 7 วันนะครับใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อย ซาลาเปาของเราก็ มีความนุ่มมากเลยนะครับ นุ่มแป้งนุ่มข้ามวันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ เดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในกันเลยครับ หอมมากๆเลยครับไส้ข้างในก็สุกดีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อร่อย